คือการการดูแลการอยู่แบบไม่มีพระอยู่ประจำมันมันพวกเราเนี่ย ต้องดูตัวเราเองให้ดีต้องเป็นแบบอย่างให้คนอื่นเข้ามาเห็นเข้ามาศรัทธาได้ ถ้าพวกเราเองที่ดูแลดูแลอยู่นั่นน่ะอยู่อยู่เป็นกลุ่มเนี่ย พอไม่มีครูบาอาจารย์ สายตาทุกคู่ก็จะมองมาที่พวกเรา ถ้ามีครูบาอาจารย์ก็จะมองไปที่ครูบาอาจารย์มองไปที่พระเจ้าพระสงฆ์ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ก็จะมองมองมาพวกเราที่อยู่นั่นเอง ว่าพวกเราเป็นยังไง ถ้าพวกเราหนักแน่นมั่นคงอยู่ในอยู่ในศีลธรรม อยู่มีข้อวัตรมีข้อปฏิบัติอยู่อย่างสม่ำเสมอ คนที่เข้ามาเห็นเขามองมาเห็นเขาเขามีตาเขารู้จักดูเขามีหูเขารู้จักฟัง พอก็เห็นว่าเออคนนี้รักษาปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีมีข้อวัตรมีข้อปฏิบัติอะไรต่ออะไรแม้มีมีครูบาอาจารย์มาอยู่อะไรต่ออะไรเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจเขาปลูกศรัทธาขึ้นมาได้ มีอะไรก็อยากสนับสนุน มีอะไรก็อยากจะมาร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือด้วย แต่ถ้าหากเขามองไปแล้วเนี่ยต้องมามาเนี่ยไม่มีครูบาอาจารย์มันเหมือนลิงเหมือนค่างหาความเรียบร้อยหาความหาข้อวัตรหาข้อปฏิบัติไม่ไม่มีเลยมีแต่ก็มองไปตามเรื่องของโลกของสงสารยุ่งเหยิงวุ่นวายก็มองแล้วมันไม่มีอะไรแตกต่างกันไอ้คนนอกวัดนะเพราะไอ้คนที่เคยศรัทธาก็อาจจะเสื่อมศรัทธาถอยไปได้ ไอ้คนที่ไม่มีศรัทธาก็เลยไม่มีศรัทธาขึ้นมาเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมใน ศาสนาของเราอยู่ได้เพราะพุทธบริษัททั้งสี่ เพราะฉะนั้นถ้าศาสนาเราองค์กรในศาสนาของเราก็มีมีพุทธบริษัททั้งสี่ถ้าสามารถปลูกศรัทธาขึ้นมา ได้ ศาสนาพวกเรามีแต่ความเจริญเท่านั้น จะแม้แต่แยกออกไปเป็นวัดนั้นวัดนี้ไอ้บ้านนู้นบ้านนี้อะไรก็มีแต่ความเจริญมั่นคง แต่ถ้าหากเราไม่ปลูกฝังอยู่ในข้อวัตรข้อปฏิบัติเนี่ย มันมีแต่เสื่อมถอยไปถอยไป จากการที่เคยอบอุ่นมันก็มันก็เริ่มเนี่ย เริ่มห่างไกลเริ่มเริ่มห่างเหินกันไปอะไรต่ออะไรผลที่สุดตัวใครตัวมันแต่ตอนนี้ ไม่สามารถรักษาเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ เพราะฉะนั้นการรักษากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนต้องมีข้อวัตรมีข้อปฏิบัติมีระเบียบอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นวัดทุกวัดเห็นไหมล่ะ วัดทุกวัดเนี่ยโดยเฉพาะเราไปดูวัดป่า วัดป่ากี่วัดอยู่ห่างไกลขนาดไหนก็ตาม ท่านมีข้อวัตรมีระเบียบมีข้อปฏิบัติอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อวัดไหนก็ตามที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในอยู่ในข้อวัตรอยู่ในข้อปฏิบัติอยู่ในระเบียบอันเดียวกันแล้ว วัดนั้นมีแต่อบอุ่นขึ้นไปเท่านั้น แต่ถ้าวัดไหนไม่รักษาข้อวัตรไป ปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะไม่อยู่ในกฎในระเบียบที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพาประพฤติปฏิบัติมา ถึงแม้มีพระอยู่ก็เสื่อม เสื่อมไปแน่นอนเลยเพราะฉะนั้น เราไอ้ความเจริญหรือความเสื่อมเนี่ยเราอย่าไปมองข้างนอกก่อนให้มองตัวเราเอง ตัวเราเองศรัทธาตัวเราเองได้ไหมหมู่พวกของเราศรัทธาหมู่พวกเราเองได้ไหม ถ้า ถ้าเราศรัทธาตัวเราเองได้หมู่เพื่อนหมู่พวกศรัทธาหมู่คณะเราเองได้ เราก็บอกให้ละเอียดเข้าไปอีกจะเป็นเหตุปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นต่อสังคมทั่วไปได้ไหมเพราะถ้าเรามองเฉพาะตัวเราบางทีมันเข้าข้างตัวเราใช่ไหมล่ะเราต้องมองออกไปข้างนอก ถ้าอยู่ในข้อวัตรอยู่ในปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีแต่ความเจริญแห่งเดียว เรามาพิจารณา วัดป่าเราบุกเบิกมาจากหลวงปู่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นแต่ก่อนที่มีอะไรไม่มีอะไรเลยคนก็เห็นเห็นพระไอ้ผมผ้าดำๆให้กลัวซ้ำ เพราะก็มีแต่เรื่องพิธีพิธีกรรมอะไรต่ออะไรต่างๆศาสนพิธีคนมันติดศาสนพิธีนะติดพิธีกรรมต่างๆทั้งหลายก็เห็นพิธีกรรมเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของอะไรต่ออะไรอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าป่านี่ไม่มีอะไรมีแต่นั่งหลับหูหลับตาไปแต่นั่นแหละเห็นไหมไอ้คนมาเห็น เห็นพระยังกลัวเพราะไม่เคยเห็นอย่างนี้ จากนั้นมาเขาก็มาซึมซับมาเห็นข้อวัตรเห็นข้อปฏิบัติเอ๊ะมันมีความเรียบร้อยมีความสวยงามอะไรต่ออะไรเดินเข้ามาไปในวัดเดินเข้าไปในสำนักปุ๊บรู้สึกสบายสบายสบายตาสบายหูเลยเพราะมันสะอาดสะอ้านมันเรียบร้อยไปหมดนะเราลองดูสิถ้าเราเราไปวัดไหนก็แล้วแต่เลยให้ครูบาอาจารย์ดีขนาดไหนก็ตามนะถ้าเราไปเห็นความสกปรก เข้าไปกับพื้นที่โอ้โหมีแต่ขยะมีแต่อะไรอะไรเข้าห้องน้ำก็เหม็นจนจมูกจะหักก็ไปด้วยอันนี้มันมีแต่ความสกปรกเราจะนึกยังไง ครูบาอาจารย์ดีขนาดไหนก็ไม่มีทางที่เราจะไปเคารพกราบไหว้ศรัทธาอาจจะเข้าครั้งเดียวแล้วไม่เหยียบไปอีกเลยไม่ได้ แต่ถ้าเข้าไปถึงปุ๊บดูโอ้โหมีความสะอาดสะอ้านไอ้พื้นดินเราโอ้ยแม้มีต้นไม้เยอะแต่ไม่เห็นมีใบไม้รกรุงรังเลยใช่ไหม ดูแต่ศาลาดูที่อยู่เออมันมันเที่ยงมันสะอาดมีระเบียบเรียบร้อยผ้าผ่อนอะไรต่ออะไรพับไว้เรียบร้อยแต่นั่งตรงไหนมันก็สบายจะอยู่ตรงไหนก็สบายตาสบายสบายตัวนะแต่นั่นห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรอะไรต่างๆนานาไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเบื้องต้น ที่ชี้บอกถึงจิตใจของผู้ที่อยู่นั้นเป็นยังไง ถ้าจิตใจมีธรรมแล้วทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดทุกอย่างมันสะอาดสะอ้านหมดเลย แต่ถ้าจิตใจมันสกปรกมันก็แสดงออกมาข้างนอกสกปรกแหละสกปรกด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆสกปรกด้วยกิเลสทั้งหลายมันภายนอกมันก็สกปรกไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละพวกเราอย่ามองข้ามพื้นฐานไป มองตั้งแต่พื้นฐานสถานที่อยู่ที่อาศัยเรียกว่าเสนาสนะใช่ไหมแต่ที่อยู่ที่อาศัยมันต้องมีกฎมีระเบียบดูแล แต่ละคนต้องช่วยกันดูแลช่วยกันอะไรต่ออะไรมีคนหรือไม่มีคนก็แล้วแต่ถูกไหมแต่เราก็คนคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องอยู่ด้วยความสะอาดสะอ้านอยู่ด้วยความระเบียบเรียบร้อยอยู่ด้วยอยู่ด้วยความสงบเสงี่ยมจากนั้นการอยู่ร่วมกันก็ให้มีความสำรวมอย่าไปคึกคะนองอะไรเต้นแรงเต้นกายอย่างไรพวกขี้เหล้าเมายาอะไรอะไรต่างๆมีความเรียบร้อยอย่างน้อยๆแต่มันแตกต่างจากชาวโลกเขาบ้างนั่นแหละไอ้ชาวโลกเขาคึกคะนองไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่ออะไรเขาจะเต้นแรงติ่งกาอะไรต่ออะไรไอ้นั่นเรื่องของโลกเขา เราเข้ามาสู่สู่ชาววัดอยู่แล้วเราก็ต้องมีความเรียบร้อยมีความสงบเสงี่ยมมีความสำรวมจากนั้นมาเราก็ต้องรู้จักความเคารพ เคารพในผู้อาวุโสกว่าเรา ในในมงคลสูตรท่านเองท่านที่ในมงคลสูตรสามสิบแปดประการที่กล่าวว่าการโวจักนิวาโตจักนะความเคารพหนึ่งความอ่อนน้อมหนึ่งเป็นเสน่ห์เป็นมงคลสูตรสุดเพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันมันไม่ได้เสมอกันนี่นิ้วนิ้วห้านิ้วยังไม่เสมอกันเลยมันก็มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งผู้น้อยเพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องให้ความเคารพในผู้ใหญ่ นะให้ความเคารพให้ความอ่อนน้อมกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอ่อเมื่อ เมื่อผู้ใหญ่ก็ได้รับความเคารพได้รับความอ่อนน้อมจากผู้น้อยเขาก็เมตตาผู้รักรักผู้น้อยนั้นอยากจะสงเคราะห์อยากจะช่วยเหลืออะไรอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นความเคารพความอ่อนน้อมที่เป็นเสน่ห์สำหรับบุคคลผู้นั้น เนี่ยแล้วมา มาเออ ผู้ใหญ่ก็ให้ความรักให้ความให้ความเมตตาต่อผู้น้อยผู้น้อยให้ความให้ความเคารพในผู้ใหญ่มันก็อยู่ด้วยความอบอุ่นมีระเบียบมีอะไรต่ออะไรเราช่วยกันดูแลช่วยกันขัดเกลา แล้วภายนอกมันเรียบร้อยสวยงามหมด เราอยู่ร่วมกันมากน้อยขนาดไหนมันไม่มีปริโภคความกังวลมาเป็นอารมณ์ก่อกวนจิตใจให้หงุดหงิดให้รำคาญคนนั้นรำคาญคนนี้เพ่งโทษคนนั้นเพ่งโทษคนนี้ระแวงคนนั้นระแวงคนนี้มันไม่มีเลยมันมีแต่ความอบอุ่นเสมอเสมอด้วยข้อวัตรด้วยระเบียบอันเดียวพอจิตใจมีความเบาเบิกบานสบายแบบนี้เรามาอบรมจิตอบรมใจของเรา มัน เดินโยกมนั่งภาวนาให้จิตมีหลักยึดไว้จะยึดเอาพุทโธพุทโธก็ตามหรือจะยึดเอาอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าพุทโธหายใจออกพุทโธก็ตามถ้าจิตมันมีหลักยึดแล้ว มันนับวันเนี่ยมันจะค่อยๆคุ้นเคยกับหลักยึดเราจะยกไอ้เช่นว่ายกเอาพุทโธเป็นหลักยึดเนี่ยบริกรรมพุทโธพุทโธเมื่อมีจิตมันมีความคุ้นเคยมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะอยู่พุทโธได้ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานมากขึ้นมากขึ้น พอมันอยู่กับพุทโธได้ได้ต่อเนื่องยาวนานอารมณ์เรื่องราวต่างๆที่เคยรกรุงรังจากความนึกคิดปรุงแต่งจากความชอบความชังความรักความเกลียดอะไรต่ออะไรต่างๆที่รกรุงรังอยู่ภายในจิตในใจสิ่งเหล่านั้นมันจะจางออกไปจางออกไปเราจะสัมผัสถึงความเบาถึงความสบายอกสบายใจ ที่เข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแล้วเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตใจตรงนี้ เราแสวงหาทางโลกเราจะได้ทรัพย์มาเราจะได้ได้บริษัทบริวารมาเราจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่ออะไรมา มากขนาดไหนก็ตามชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยได้ความสบายอกสบายใจเหมือนกับได้จากการภาวนา เราเห็นชัดเจนว่าโอ้ไอ้ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่จิตมันไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้อยู่ที่บริษัทบริวารไม่ได้อยู่ที่คนนู้นคนนี้สิ่งนู้นสิ่งนี้แต่มันอยู่ที่จิต พอจิตมันวางทุกสิ่งทุกอย่าง ลงเท่านั้นแหละ วางอุปทานลงนะจิตอยู่เฉพาะจิตมันเบามันสบายที่สุดเหมือนกับร่างกายของเรา เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมันมีแต่เคยแบกหามมาตลอดเลยเราไม่เคยอยู่ร่างกายเป็นอิสระมีแต่การแบกหาม เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ไม่รู้ความความเบามันเป็นยังไง แต่วันไหนวันหนึ่งที่เราปลงวางสิ่งที่เราแบกหามหอบหิ้วบดออกไปจากร่างกายเราเราจะเห็นชัดเจนเราโอ้ความเบาที่สุดมันอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงที่เราปลงวางสิ่งของที่เราแบกหามมา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตมันวางอุปทานลง แม้แต่วางชั่วคราวเท่านั้นแหละ วางชั่วชั่วคราวด้วยความสงบด้วยสมาธิมันยังเป็นการวางชั่วคราวเราจะเห็นความสุขที่เป็นอัศจรรย์ขนาดนี้แล้วถ้ามันวางด้วยปัญญาขาดสะบั้นไปด้วยปัญญามันจะสุขขนาดไหนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าปรมังสุขะ เป็นสุขอย่างยิ่งเพราะในการปฏิบัติธรรมของเราเราก็มีกำลังใจ มีกำลังใจที่จะปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปการปฏิบัติของเราเราก็ทำความเพียรได้มากได้มากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม้ใครอื่นจะมองเป็นความยากความลำบากแต่เราจะไม่ให้ความหมายด้วยว่าทำอย่างนั้นเป็นความยากความลำบาก หากมีแต่ความพอใจที่จะทำความเจริญในธรรมก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเบื้องต้นเน้นความสงบ เน้นความสงบขึ้นมาซะก่อน จิตจะมีความสงบได้เพราะจิตมันจะมีหลักยึดยึดเอาพุทโธก็ได้ยึดเอาอานาปานสติก็ได้ ถ้าจิตมันมีหลักยึดแล้วมันก็ไม่เร่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งนับวันมันมันจะต่อมันจะละเอียดไปละเอียดเข้าไปสักวันหนึ่งจะจะสงบได้ นี่แหละถ้าจิตมีความสงบแล้วนั่นแหละบุคคลคนนั้น เรียกว่าเริ่มภาวนาเป็น ได้หลักได้เกณฑ์แล้วตอนนี้ไม่มีวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการปฏิบัติเข้ามา มันมีแต่แน่วแน่แน่วแน่ต่อการปฏิบัติแน่วแน่สู่มรรคผลนิพพานนั่น เพราะฉะนั้นเอาพวกเราก็ เป็นคนที่ปลูกพื้นฐานของความศรัทธาความเคารพเลื่อมใส ในในพระรัตนตรัยขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ความภาคความเพียร ให้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่าดูเพียงแค่ว่าเราจะมาเข้าวัดก็คือมานั่งหลับตาพุทโธพุทโธเท่านั้นแต่ภายนอกสิ่งอื่นสิ่งเกี่ยวข้องไม่ดูไม่สนใจไม่ไม่ใช่ มันต้องมันต้องประกอบไปพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับบ้านหลังนึงเนี่ย มันมันมันประกอบเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะกว่าจะมาเป็นรักบ้านหลังนึงนะ ทำมันก็เช่นกันมรรคผลนิพพานก็เช่นกันจิตใจดวงเดียวมันต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่สิ่งที่ ผสมปนเปมาอีกเยอะแยะความคุณงามความดีบุญกุศลอะไรต่ออะไรมาศีลสมาธิปัญญามาคุณงามความดีกฎระเบียบอะไรต่ออะไรวุ้ยเยอะแยะมา รวมมาเป็นจิตดวงเดียว นะ เหมือนกับอะไรเนี่ยบ้านหลังหนึ่งโอ้ยอะไรเหล็กอิฐเหล็กอิฐอิฐหินดินทรายเยอะแยะไปรวมเข้ามาเป็นเป็นเป็นหลังหนึ่งเลยนะสวยงามสบายเลยตอนนี้พอเรามีแบบนี้ปุ๊บมีบ้านอยู่อาศัยมาแบบนี้แดดฝนมีก็มีไปสิ เราไม่ต้องไปเห็นว่าเราจะเดือดร้อนเพราะมีแดดเพราะมีฝนแต่ก่อนที่เราไม่มีบ้านแต่แดดมาเราก็ถูกแดดแล้วใครร้อนเราร้อนไม่ใช่แดดร้อนนะเราถูกฝนฝนเราหนาวนะไม่ใช่ฝนหนาวแต่เราจะไปให้แดดลมฝนเป็นบทไปจากโลกนี้ไม่ได้เราเห็นแล้วแดดลมฝนเป็นภัยต่อร่างกายเราปลูกบ้านสร้างเรือนมาดิ แม้จะยากลำบากขนาดไหนก็ตามเราสู้อดทนพอปลูกบ้านสร้างเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่อาศัยในบ้านได้สบายเลยแดดลมฝนมีก็มีไปสิเหลือบยุงมีมีก็มีไปสิใช่ไหมล่ะมันไม่สามารถเป็นภัยต่อเราได้อีกต่อไป เหมือนกับจิตใจตรงนี้เหมือนกันแต่ก่อนนี้นะมันไม่มีไม่มีเรือนเป็นที่อยู่มันก็ไม่แตกต่างจากเด็กเร่ร่อนจรจัดเหมือนกัน จิตใจก็จรเร่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกระทบความรักความชังความชอบความเกลียดความยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดเลยเดี๋ยวกุ้มอกกุ้มใจอันนั้นเดี๋ยววิตกกังวลอันนั้นเดี๋ยวหงุดหงิดอันนั้นเดี๋ยวฟุ้งซ่านอันนั้นเดี๋ยวอะไรตอนมีแต่เรื่องนี้เท่านั้นเลยมีแต่เรื่องก่อกวนภายในจิตใจแล้วยิ่งปล่อยแบบนั้นเข้าไปเรื่อยๆมันเลยง่ายอะไรมากระทบหน่อยอุ้ยไม่สบายใจอะไรกระทบหน่อยอุ้ยกุ้มใจอะไรไม่กระทบหน่อยไม่สบายใจมันจะง่ายไปในทางไม่ดีเลยนั่นแหละง่ายไปในทางต่ำแต่ว่าเราเห็นได้ชัดเจนแล้วเราไม่สามารถไปลบล้างอารมณ์เรื่องราวต่างๆความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นเพราะมันมีอยู่โดยธรรมชาติเราปลูกบ้านสร้างเรือนขึ้นมาที่ สร้างเรือนใจขึ้นมาอะไรเป็นเรือนใจความสงบเป็นเรือนใจ พอจิตมีความสงบเป็นเครื่องอยู่แล้วโอ้ยตอนนี้อารมณ์เรื่องราวความคิดอะไรต่ออะไรไม่สามารถครอบงำจิตใจตอนนี้จิตนี้ตัวนี้จะทำงานได้อย่างสะดวกงานของจิตก็คือปัญญา พิจารณาคิดอ่านไตร่ตรองแยกแยะ มันก็จะ ลบล้างปัญหาแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม แต่เรามีมีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐินำนำคุยทางในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติธรรมแล้วนำพาไปสู่จุดหมายปลายทางความสำเร็จทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพากันตั้งใจยึดเอาเป็นข้อปฏิบัติอยู่เสมอเด้อ แล้วความความเสมอความเสมอด้วยด้วยข้อวัตรด้วยข้อปฏิบัติด้วยกฎระเบียบอันเดียวกันจะทำให้เกิดเป็นความสามัคคีความพอเพียง อย่างแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นในกลุ่มในก้อนเราไม่ใช่มาจากตระกูลเดียวไม่ใช่มาจากวรรณะเดียวกันเรามาจากหลายหลายวรรณะหลายๆเชื้อชาติมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็ต้องมีข้อวัตรมีข้อปฏิบัติมีกฎมีระเบียบอันเดียวกันแล้วมันรวมกลุ่มกันเสมอเหมือนกันหมดเลย สวยงามหมด นี่แหละพากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเรา ถ้าบุคคลใดมีความเจริญในธรรมแล้วอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุข เพราะความสุขมันเกิดขึ้นมาจากความมีธรรม ถ้ามีทรัพย์มันก็เพียงแค่ให้ความสะดวกสบายเท่านั้นมันไม่ได้ให้ความสุข ความตัวเองสิ่งที่จะให้ความสุขได้อย่างแท้จริงคือฟังธรรม ที่จะให้ความสุขอย่างแท้จริง